ฝันเห็นงูใหญ่ เตือนอะไรคุณ พร้อมเลขเด็ดนำโชค คืนนี้ถ้าคุณฝันเห็นงูใหญ่ ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่มันกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณ งูใหญ่ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ความรักครั้งใหม่ โชคลาภครั้งใหม่ หรือแม้แต่เส้นทางใหม่ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เลขนำโชคจากความฝันนี้คือ 4 6 การพบรักที่สำคัญ 7 9 โชคลาภจากการเดินทาง 5 9 ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน แต่จำไว้ว่า โชคดีไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันเป็นรางวัลของคนที่กล้าเปิดใจ และพร้อมจะรับโอกาสใหม่ๆ ถ้าฝันนี้มันตรงกับใจคุณ หรือคุณอยากเปิดรับพลังงานดีๆ พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ขอเปิดรับโชคดี แล้วเราจะส่งใจดีๆไปด้วยกันครับ หากเรื่องราววันนี้ช่วยเติมพลังใจให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้คนที่คุณรักนะครับ แล้วเจอกันใหม่ เราจะเติบโตไปด้วยกัน